สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูพืชนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อการสร้างรูปเรขาคณิตโดยใช้การสร้างพื้นฐานครับ ในหัวข้อนี้ตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้คสองจุดสอง ตรงกับตัวชี้วัดคสองจุดสอง มหนึ่งทับหนึ่ง จุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้นะครับ นักเรียนอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการสร้างรูปเรขาคณิตสองมิติอย่างง่ายโดยใช้การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตได้ นักเรียนแสดงวิธีการสร้างรูปเรขาคณิตสองมิติอย่างง่าย โดยใช้การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตได้ นักเรียนตระหนักและเห็นความสำคัญของการนำความรู้เกี่ยวกับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิต ไปใช้ในการสร้างรูปเรขาคณิตสองมิติอย่างง่ายได้ และมีความกระตือรือร้นสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนครับนักเรียนครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาดูในเรื่องราวของนะครับ การสร้างรูปเรขาคณิต โดยอาศัยการสร้างพื้นฐานกันครับ เอ๊ะ การสร้างพื้นฐานนะครับ มีเรื่องราวของอะไรบ้าง ลองมาทบทวนกันนะครับ มีเรื่องราวอะไรบ้างครับ เช่น การสร้างมุม การแบ่งครึ่งมุม การสร้างส่วนของเส้นตรง การแบ่งส่วนของเส้นตรงออกเป็นส่วนๆเท่าๆกัน ถูกไหมครับ อ่ะ เราจะลองนำนะครับ สิ่งที่เรียกว่าการสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับมาสร้างรูปเรขาคณิตกันนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับ เราจะมาเริ่มต้นในการสร้างรูปสามเหลี่ยมกันก่อนนะครับ ครูกำหนดรูปสามเหลี่ยมให้ดังรูปต่อไปนี้ครับ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้คือสามเหลี่ยมอะไรครับนักเรียน สามเหลี่ยม อ่า สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ เราจะทำการนะครับ สร้างรูปสามเหลี่ยมชื่อ เอ็กซ์ วาย แซด นะครับ ให้มีขนาดเท่ากันกับรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดครับ ทำอย่างไรเรามาเริ่มต้นทำไปพร้อมๆกันนะครับครูให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ได้แก่ไม้บรรทัดหรือสันตรงกับวงเวียนครับ ในขั้นแรกนะครับ เราจะทำการนะครับ สร้างนะครับ ด้านด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด ก่อนนะครับ โดยที่นะครับ เราทำการลากนะครับ ส่วนของเส้นตรงนะครับ ให้มีจุดปลายเป็นจุด X นะครับ ครูขอเรียกว่าส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ อี แล้วกันนะครับ ให้ยาวพอประมาณครับ ยาวพอประมาณในที่นี้ให้ยาวกว่าส่วนเส้นตรง เอ บี นะครับนักเรียน จากนั้นนะครับเราจะทำการนะครับวัดความยาวนะครับของด้าน เอ บี ครับแต่ไม่ได้วัดด้วยไม้บรรทัดนะครับเราจะวัดโดยใช้วงเวียนนักเรียนหยิบวงเวียนขึ้นมาครับ ให้นักเรียนกางวงเวียนนะครับให้มีความยาวของรัศมีเท่ากันกับ เอ บี ครับผม จากนั้นนะครับให้นำวงเวียนนะครับไปปักไว้ที่นะครับจุด x โดยให้จุดศูนย์กลางของวงเวียนนะครับอยู่ที่จุด x ครับ เมื่อได้แล้วนะครับให้นักเรียนเขียนส่วนโค้งครับโดยที่ส่วนโค้งนี้นะครับให้ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ อี โดยตัดกันที่จุด y ดังรูป ครูให้เวลานักเรียนลองทำก่อนครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ในขั้นต่อไปนะครับ นักเรียนสังเกตดูครับว่าตอนนี้นะครับเราเหมือนกับว่าได้ด้านหนึ่งด้านของรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด แล้วถูกไหมครับ อ่ะต่อไปนะครับเราจะมาเติมเต็มให้ครบองค์ประกอบให้ได้รูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด กันนะครับ ขั้นต่อไปทำอะไรต่อดีครับ อ่ะเราก็ควรจะไปใช่แล้วครับไปวัดความยาวด้านที่เหลือจากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ถูกไหมครับ ดังนั้นหยิบวงเวียนขึ้นมาครับนักเรียน นำวงเวียนนะครับ ไปวัดความยาวนะครับของ เอ ซี นะครับโดยกางวงเวียนให้ยาวเท่ากับความยาวของด้าน เอ ซี เลยครับ จากนั้นนะครับนำวงเวียนเนี่ยนะครับผมไปไว้ที่จุดศูนย์กลางให้อยู่ที่ x ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรียนทำการนะครับเขียนส่วนโค้งขึ้นมาครับ โดยเขียนส่วนโค้งอันนี้เนี่ยนะครับผมให้นักเรียนนะครับเขียนส่วนโค้งขึ้นมาให้อยู่เหนือส่วนโค้งแรกขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นครับ ก็ให้เราใช้วงเวียนนะครับอีกครั้งหนึ่งครับให้กางวงเวียนเท่ากับความยาวด้านที่เหลืออีกด้านหนึ่งนั่นก็คือด้าน บี ซี นะครับ ทำการกางวงเวียนให้มีรัศมีนะครับยาวเท่ากับ บี ซี จากนั้นนะครับให้นักเรียนนำจุดศูนย์กลางของวงเวียนไปปักไว้ที่จุด Y ครับ จากนั้นนะครับให้เราเขียนส่วนโค้งครับให้ส่วนโค้งนี้ตัดกับส่วนโค้งก่อนหน้านะครับโดยตัดกันที่จุด Z ครับผม อ่ะให้นักเรียนลองเขียนเลยครับ เขียนได้แล้วนะครับ เมื่อเราได้นะครับจุดตัดของส่วนโค้งทั้งสองอยู่ที่จุด Z แล้วนะครับผมนักเรียนลองทายสิครับว่ารูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด จะเกิดขึ้นเราต้องทำ ขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรต่อครับ อ่าใช่แล้วครับเราก็ทำการลากใช่ไหมครับลากด้านที่เหลือนะครับที่ยังไม่ปรากฏของสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด ซะนะครับโดยการลาก ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ แซด และส่วนเส้นตรง วาย แซด ครับ เราก็ได้นะครับรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด นะครับที่มีความยาวด้านตรงกับความยาวด้านของนะครับสามเหลี่ยม เอ บี ซี ตามที่กำหนดนะครับผม โอเคครับทีนี้นะครับผมเมื่อนักเรียนนะครับเห็นการสร้างรูปเรขาคณิตที่เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วนะครับผมยังพอจำได้ไหมครับว่าเราสามารถสร้างนะครับสิ่งที่เรียกว่ามุมเนี่ยที่มีขนาดหกสิบองศาได้อีกถูกไหมครับ ถ้าเราลองนะครับมาสร้างนะครับรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมแต่ละมุมเนี่ยกลางหกสิบองศาเนี่ยนะครับเราจะสร้างได้อย่างไรนะครับเราลองมาดูกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับลองสร้างนะครับมุมหกสิบองศาดู พอจำขั้นตอนได้ไหมครับว่าในการสร้างมุมหกสิบองศาต้องทำอย่างไร ขั้นตอนแรกครับเราก็ทำการนะครับผม ลากเส้นนะครับให้เป็นรังสี เอ บี ก่อนถูกไหมครับ จากนั้นก็กางวงเวียนขึ้นมานะครับแล้วก็ลากส่วนโค้งนะครับตัด ใช้ความยาวรัศมีเดิมนะครับผมไปปักจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด C นะครับตัดกับส่วนโค้งแรกสมมติว่าตัดที่จุด D นะครับแล้วนักเรียนก็ลากแขนของมุมลากแขนของมุมเป็นรังสี เอ ดี นักเรียนก็ได้มุมที่ปรากฏตรงนี้นะครับเป็นมุมหกสิบองศานะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการนะครับที่จะสร้างนะครับรูปสามเหลี่ยมนะครับที่มีมุมแต่ละมุมนะครับเป็นมุมหกสิบองศา นักเรียนจะได้ว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เนี่ยนะครับจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับ ทั้งนี้เพราะว่ามุมแต่ละมุมนะครับ มีขนาดเท่ากันนะครับก็เลยทำให้ด้านแต่ละด้านมีความยาวเท่ากันด้วยนั่นเองนะครับ เอาละครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมได้นะครับเราก็ทำการลากอะไรต่อครับ อ่าใช่แล้วครับลากด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับก็ลากนะครับส่วนเส้นตรง ซี ดี นะครับผมนักเรียนก็ได้ว่านะครับความยาว เอ ดี ความยาว เอ ซี แล้วก็ความยาว ซี ดี เนี่ยนะครับก็จะยาวเท่ากัน งั้นเราเลยได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ ดี ซี นี้เนี่ยก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับด้านเท่ามุมเท่าครับ จากการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับ นักเรียนลองทายสิครับว่าเราสามารถใช้หลักการในลักษณะคล้ายๆกันนะครับโดยต่อยอดจากการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเนี่ยไปสร้างรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าได้หรือไม่ น่าจะพอได้ถูกไหมครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่า รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับมันจะสร้างได้อย่างไร ในที่นี้นะครับครูจะพานักเรียนนะครับไปลองสร้างรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ากันครับ ในการสร้างรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับเราจะเริ่มต้นนะครับโดยการสร้างโครงของมันก่อนครับ ซึ่งโครงของมันเนี่ยนะครับเราจะใช้นะครับรูปวงกลมเข้ามาช่วยครับ ดังนั้นให้นักเรียนทำการนะครับสร้างรูปวงกลมนะครับโดยให้วงกลมนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด O แล้วกันครับ นักเรียนสร้างเป็นไหมครับ ก็อาศัยวงเวียนถูกไหมครับกลางรัศมีพอประมาณนะครับแล้วก็ตีส่วนโค้งนะครับให้ครบหนึ่งรอบมันก็จะเป็นรูปวงกลมนั่นเองครับ จากนั้นนะครับขั้นต่อไปนะครับเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะครับให้นักเรียนนะครับทำการลากส่วนของเส้นตรงครับ โดยลากส่วนของเส้นตรงนี้นะครับลากจากจุด O ไปยังจุดจุดหนึ่งที่อยู่บนวงกลมครับ เพื่อให้ง่ายนะครับก็ลากในลักษณะดังรูปเลย ครูให้ส่วนเส้นตรงนี้นะครับชื่อส่วนเส้นตรง โอ เอ ครับ จากนั้นนะครับผมขั้นตอนต่อไปครับ ให้นักเรียนหยิบวงเวียนขึ้นมาครับ เราจะนำวงเวียนนะครับ กางรัศมีออกมาให้เท่ากับความยาว โอ เอ ครับผม เอาละนะครับถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่าความยาวนะครับเท่ากับ โอ เอ หรือไม่นะครับก็ให้จุดปลายของวงเวียนเนี่ยนะครับไปไว้ที่จุด O กับจุด A นะครับก็ได้รัศมีของวงเวียนเนี่ยนะครับกางเท่ากับ โอ เอ ตามต้องการนะครับ จากนั้นครับ เราจะนำวงเวียนที่มีกลางรัศมีนะครับเท่ากับ โอ เอ แล้วเนี่ยนะครับให้จุดศูนย์กลางของวงเวียนนะครับไปอยู่ที่จุด A ครับ นั่นก็คือใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางของวงเวียนครับ จากนั้น ให้นักเรียนทำการเขียนส่วนโค้งนะครับโดยให้ส่วนโค้งนี้นะครับตัดกับเส้นรอบวงครับ โดยตัดกันที่จุด B ดังรูปแล้วกันนะครับ เอาละนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำในขั้นตอนเดียวกันนะครับผมในทำนองคล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือนะครับเราทำการใช้นะครับวงเวียนที่กลางรัศมีเท่าเดิมเท่ากับเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่เปลี่ยนตำแหน่งของจุดศูนย์กลางของวงเวียน จากเมื่อสักครู่นี้จุดศูนย์กลางวงเวียนอยู่ที่จุด A ให้เปลี่ยนไปอยู่ที่จุด B ครับ งั้นเรานำวงเวียนครับ ให้จุดศูนย์กลางไปปักอยู่ที่จุด B ครับจากนั้นก็ทำการเขียนส่วนโค้งตัดวงกลม นะครับ อ่ะ และนักเรียนก็ทำในขั้นตอนคล้ายๆกันครับ พอตัดกับเส้นรอบวงปุ๊บเราให้จุดตัดชื่อจุด C จากนั้นนะครับก็นำจุดศูนย์กลางของวงเวียนไปไว้ที่จุด C ลากส่วนโค้งตัดให้เส้นให้เส้นมันตัดกับเส้นรอบวงนะครับตัดกันที่จุด D ทำในลักษณะแบบนี้นะครับจนกระทั่งนะครับมันครบรอบพอดี นักเรียนจะพบว่านะครับ รอยขีดของส่วนโค้งนะครับที่ตัดกับเส้นรอบวงเนี่ยนะครับก็จะปรากฏนะครับออกมาเป็นลักษณะดังรูปนะครับ ครูให้นักเรียนนะครับลองทำตรงนี้สักครู่หนึ่งครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับนักเรียนสังเกตไหมครับว่านะครับจุดแต่ละจุดที่เป็นจุดตัด ระหว่างส่วนโค้งที่เราวาดขึ้นมากับวงกลมวงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีจุดนะครับ ที่นะครับปรากฏอยู่เป็นจุด A จุด B จุด C จุด D จุด E และจุด F นะครับ ถ้าเราทำการ ลากส่วนเส้นตรงนะครับเชื่อมจุดโดยนะครับ นักเรียนลองลากส่วนของเส้นตรงต่อไปนี้ครับ ลากส่วนเส้นตรง เอ บี ครับ ลากส่วนเส้นตรง บี ซี ครับ ลากส่วนเส้นตรง ซี ดี ครับ และก็ลากในลักษณะเดียวกันนะครับ ดังรูปเลย นักเรียนจะพบว่ารูปเรขาคณิตที่เกิดขึ้นเป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับก็จะเป็นหกเหลี่ยมที่เรียกว่าหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนครูมีกิจกรรมให้นักเรียนนะครับได้ลองทำนะครับผม ให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สามถึงสี่ คนนะครับ ในกรณีที่นักเรียนเรียนผ่านออนไลน์นะครับ นักเรียนอาจจะแบ่งกลุ่มนะครับ โดยอาศัยแอปพลิเคชันที่เป็นช่องทางติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆในการแบ่งกลุ่มนะครับ ในกรณีที่นักเรียนเรียนในห้องเรียนปกติ ก็ทำการแบ่งกลุ่มปกติได้เลยครับ ให้แต่ละกลุ่มนะครับทำการสร้างโจทย์นะครับ เกี่ยวกับการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับ โดยนะครับแต่ละกลุ่มให้กำหนดส่วนเส้นตรงนะครับ ยาวพอประมาณ หนึ่ง เส้นก่อน พร้อมตั้งชื่อส่วนเส้นตรงนั้นครับ จากนั้นนะครับแลกเปลี่ยนกับเพื่อนกลุ่มอื่นนะครับผมให้แต่ละกลุ่มนะครับทำการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ให้มีความยาวแต่ละด้าน ยาวเท่ากับความยาวของส่วนเส้นตรงที่เพื่อนกำหนดให้ครับนะฮะจากนั้นนะครับเขียนแสดงขั้นตอนแล้วก็นำมาร่วมกันสำรวจตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ครูให้เวลานักเรียนทำกิจกรรมสักครู่ครับกิจกรรมที่ครูให้นักเรียนทำไม่น่ายากนะครับ นักเรียนก็แค่นะครับประยุกต์นะครับในส่วนของขั้นตอนในการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า แต่กางนะครับวงเวียนให้มีความยาวเท่ากันกับความยาวส่วนเส้นตรงที่เพื่อนกำหนดมา เท่านี้ก็น่าจะพอทำได้นะครับ เอาละทีนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมที่ครูได้ให้นักเรียนได้ลองทำไปนะครับ นักเรียนค้นพบข้อสรุปหรือเกิดความรู้ความเข้าใจอะไร เกี่ยวกับการสร้างรูปเรขาคณิตบ้างครับ ครูอยากให้นักเรียนนะครับ ลองเขียนข้อสรุปเหล่านั้นนะครับ ในรูปแบบของตัวเองนะครับผม จากนั้นลองดูสิครับว่าเราสามารถนำไปทำให้เกิดคุณค่ากับผู้อื่นได้อย่างไร โดยอาจจะนำไปนะครับ สอนเพื่อนที่เขายังไม่เข้าใจในเรื่องราวของการสร้างรูปเรขาคณิตนะครับ ให้เขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับมีความเข้าใจในเรื่องราวเหล่านี้ให้มากขึ้นก็ได้นะครับสำหรับในหัวข้อการสร้างรูปเรขาคณิต โดยใช้การสร้างพื้นฐานในคลิปนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ